วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการกักเก็บคาร์บอนในดิน แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องนิยามถึงปัญหาก่อน ทำไมเราต้องเก็บคาร์บอนไว้ในดินเนี่ย
ก็ง่ายๆก็พูดง่ายๆก็คือว่าปัจจุบันนี้คาร์บอนอยู่ในเอ่ออยู่ในอากาศ
อากาศ
มันเยอะเกินไป
ใช่
มันทำให้โลกร้อน
อืม
และก็ทำให้โลกร้อนก็ทำให้อ่าดาดินฟ้าอากาศเปลี่ยน
ใช่ ก็คือเกิดปัญหาของ climate change เนื่องจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในในโลกปัจจุบันในสภาพบรรยากาศมันสูงมาก แล้วการเกษตรนะคะเป็นเอ่อ sector หนึ่งเป็น หน่วยย่อยอีกอันหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วย แล้วเป็น part ใหญ่ๆ ที่ส่งผลต่อมลภาวะของโลกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น เอ่อการผลิต ต่างๆที่มันเป็นใช้การใช้สารเคมีการเผาสร้างมลภาวะเพิ่มขึ้น
เลยใช้รถไถ
หรือ ใช่หรือการใช้รถไถหรือใช้น้ำมันในการเกษตรค่อนข้างเยอะ หรือการใช้พลังงานที่ใส่ลงไปเพื่อผลผลิตที่เยอะขึ้นเนี่ยเยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องคำนวณในส่วนอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นส่วนของอุตสาหกรรม หรือว่าในส่วนของการขนส่งก็เกี่ยวข้องกับทางการเกษตรเหมือนกัน ดังนั้นเราจะเหมารวมแต่ในเชิงการเกษตรอย่างเดียวไม่ได้ แต่คำถามที่ดีกว่าคือเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง
คือว่าสิ่งที่สำคัญที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องลด คาร์บอนในในอากาศ
ค่ะ
แล้วโดยโดยโดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์ ที่ที่เอ่อเป็นเป็นเอ่อสารคาร์บอนผสมกับสารออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ มันอยู่ในอากาศเยอะเกินไป แล้วก็เราตอนนี้เราต้องเร่งเช่วยกันคิดว่าเราจะลดยังไง
ค่ะ แล้วในก่อนที่เราจะเข้าใจเรื่องการกักเก็บคาร์บอนเนี่ย ต้องถามก่อนว่าคาร์บอนคืออะไรเนี่ย <laughs>
ก็คาร์บอนคาร์บอนเป็นสารอันหนึ่ง ที่มันอยู่ในโลกนี้ ค่อนข้างเยอะ แต่แต่ที่สำคัญก็คือว่าคาร์บอนเป็น เป็นโครงสร้างของชีวิต
ค่ะ โครงสร้างของทุกสิ่งมีชีวิตเลยบนโลกต้องอาศัยคาร์บอน แล้วเราเนี่ย ต้นไม้หรือการเกษตรเนี่ยสามารถทำหน้าที่เปลี่ยน คาร์บอนที่อยู่ในอากาศเนี่ย เปลี่ยนเป็นในรูปแบบของแข็งได้
อืม
เป็นใบไม้ เป็นลำต้นไม้ เป็นวัตถุอินทรีย์ลงไปในดิน แล้วก็สร้างให้กับสิ่งมีชีวิตในดินได้ คือเราสามารถเปลี่ยนจากรูปแบบที่มันอยู่เป็นแก๊สอยู่ในอากาศเนี่ย
อืม
เปลี่ยนเป็นในรูปแบบของแข็ง เศษไม้เศษต่างๆ เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตตัวอื่นได้อีกด้วย อืม
อ่าก็มาหมายความว่าพืชทุกชนิด สามารถดึงคาร์บอนออกจากอากาศได้ แต่ถ้าเราอยากดึงคาร์บอนออกจากอากาศ เราต้องดีที่สุดเราต้องอาศัยต้นไม้อาศัยพืชในที่เราใช้ในการเกษตร
ใช่ แต่ว่าพูดถึงเก็บคาร์บอนไว้ในต้นไม้เก็บคาร์บอนต่างๆ มันไม่ใช่แค่ปลูกป่าอย่างเดียวนะคะ ที่บอกว่าพยายามลดโลกร้อนเนี่ยปลูกป่าอย่างเดียวไม่เสมอไปค่ะ เจนว่าทางที่ยั่งยืนที่สุดเนี่ยมันต้องแปรผันได้หลายอย่าง เรานำมาใช้ในรูปแบบของการเกษตรกรรม มีความยั่งยืนมากกว่าที่จะใช้พื้นที่นั้นปลูกป่าอย่างเดียว
ต้องใช้พื้นทุกตารางเมตรมีประโยชน์มากกว่าหนึ่งประโยชน์
อืม ใช่ แล้วเราก็เลยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าการกักเก็บคาร์บอนเนี่ยมันสามารถทำในพื้นที่เกษตรกรรมได้
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบให้ดูว่าพื้นที่ของเราแม้จะทำการเกษตรก็สามารถสะสมคาร์บอนได้ไม่ต่างจากการปลูกต้นไม้เผลอๆได้เยอะกว่าอีกค่ะ
อืม ก็อันนี้แหละแปลงแปลงหญ้านี้มันสะสมคาร์บอนได้เยอะ
อืม อืม
ยิ่งเราใช้แปลงนี้ร่วมกับร่วมร่วมกับวัว
ค่ะ
วัววัวกับหญ้าทำงานด้วยกันมันสะสมคาร์บอนในดินเยอะบอยวัวเข้ามาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็หลังจากมันเข้ามาแล้วก็เอาเครื่องมาตัดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ตัดแข็งๆแล้วก็วางบนดินแล้วก็เดี๋ยวไส้เดือนจะดึงอันนั้นเข้าไป
อืมดึงคาร์บอนเข้าไปในดินแบบเต็มๆเลยแล้วเราต้องการเพิ่มสิ่งมีชีวิตในดินมากขึ้นค่ะ
So ภายในสิบปีเราก็สะสมดินดีขึ้นเยอะเห็นดินเริ่มเริ่มดำแล้ว
อืม
เรามันมีจุลินทรีย์มีสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในดินเยอะตอนนี้
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าเราถ่าย
อื มอืม
ถ้าสมมติว่าเราถ่ายถ่ายรอบหนึ่งแล้วก็ปลูกอะไรเปิดเปิดหน้าดิน
เปิดหน้าดินอ่ะ
คาร์บอนส่วนหนึ่งอาจจะเป็นส่วนใหญ่ของอันนั้นที่เราสะสมไว้มันจะระเหย
มันจะ <laughs> ระเหยไปหมดเลย
กลับเข้าไปในอากาศ
น้ำก็ระเหยด้วยค่ะจุลินทรีย์ก็ตายโดนแดดเผา
อืม สมัยก่อนเมื่อร้อยปีที่แล้วก็คาร์บอนอยู่ในดินเยอะเราไถกี่รอบก็ได้ก็ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างกันแต่ตอนนี้สมัยนี้ดินมันหมดมันสภาพ
ค่ะ หมดสภาพแล้ว
ถ้าเราสามารถเก็บคาร์บอนไว้ในดินได้เพิ่มชีวิตอยู่ในดินเราต้องรักษาไว้ไม่ถ่ายไม่
ขึ้น ถ้าเทียบกับต้นไม้ต้นนี้อะแดนอันนั้นมันก็สะสมเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
อีกแบบหนึ่งอันนี้ก็ <coughs> แล้วแต่แต่ว่าอันนี้สะสมอยู่ในอยู่ในลำต้นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเราเผา
อ่า
ตัวนี้มันก็ไม่สะสมแล้ว
ใช่ ถ้าเราเผาหรือนำไปใช้ในทางที่แบบว่าเปลี่ยนแปรรูปเป็นก๊าซอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นการสะสมแล้ว
อ่า ถ้าเราเลื่อยแล้วก็เก็บเป็นเป็นบ้าน
ค่ะ
ได้นานอยู่
อ่าโอเค
อืม
แล้วการกักเก็บคาร์บอนเนี่ยมันก็มีตัวอย่างเยอะในที่ฟาร์มของเรา เราปลูกพืชคลุมดินด้วย แทนที่จะปล่อยดินไว้ว่างเปล่า แล้วคาร์บอนไดออกไซด์ก็ระเหยกลับเข้าสู่อากาศหมดเลยค่ะ แล้วก็อีก เอ่อ วิธีหนึ่งเราก็ทำปุ๋ยหมักอะไรอย่างเงี้ยด้วย เพื่อเปลี่ยนรูปต่างๆ เปลี่ยนฟอร์มของคาร์บอนหรือของสิ่งมีชีวิตเนี่ยให้กลับลงไปในดินเยอะขึ้น แล้วผลสุดท้ายเราจะได้ดินที่อุดมสมบูรณ์
พูดพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราสร้างดินที่ดีเรากำลังสะสมคาร์บอนโดยอัตโนมัติ
โอ้ อืม สรุปได้ดี <laughs> ใช่
มีคนคำนวณว่าถ้าเราสามารถเอ่อฟื้นฟูดินให้กับสภาพเดิมทั่วโลก เราจะดึงคาร์บอนจากอากาศได้เยอะมาก จนจะไม่มีปัญหาเรื่อง climate change จริง <laughs> แต่ว่ามันทำไม่ได้
จริงเหรอ <laughs>
ทีนี้อีกเหตุผลหนึ่งที่เราทำ regenerative agriculture หรือการเกษตรแบบฟื้นฟู เพราะว่าการเกษตรแบบฟื้นฟูก็ไม่มีการไถไม่มีการพรวน เราก็สะสมคาร์บอนอยู่ในดินเรื่อยๆ สะสมเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นอยู่ในนาข้าวของเรา ตอนนี้ไอ้ที่ไอ้ชั้นดินที่มันสีดำมันก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกปี
ใช่
อันนี้แสดงให้เห็นว่ามีชีวิตอยู่ในดิน
อืม
มีชีวิตอยู่ในดินมาเข้ามาเรากำลังสะสมคาร์บอน
แล้วก็โดยรวมนะคะ ของตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวเราเองเนี่ย พยายามจะทำให้มันเป็น net zero ให้ได้มากที่สุด <laughs>
พยายาม
พยายามค่ะ แต่ตัวเจนเองตัวอย่างเจนเนี่ย คือบินไปกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างบ่อยเลย แล้วก็รู้ตัวว่าตัวเองใช้คาร์บอนสร้าง carbon footprint เยอะ แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องตระหนักถึงว่ามันมีปัญหานี้เกิดขึ้น แล้วก็เราพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อจะลดในส่วนตรงนี้ มันสำคัญหมดละค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำการแยกขยะ หรือว่าเอาขยะนั้นเอาไปทำปุ๋ยหมัก แทนที่จะส่งไปแล้วก็เผาอย่างเดียว ทุกขั้นตอนสำคัญหมดเลย อาหารที่เหลือแล้วก็เราเอาไปให้หมู หมูเสร็จอึออกมาเป็นปุ๋ยหมัก
อืม
ปุ๋ยหมักเราเอามาใส่
เป็นผัก
แปลงผักของเรา
คาร์บอนคาร์บอนไม่ได้กลับขึ้นอากาศ
สร้าง ใช่
มันมันถูกฝังอยู่ในดินสั้นๆ
ใช่มันเป็นการรูปแบบที่ทำยังไงให้มันหมุนเวียนให้ได้มากที่สุด แล้วก็พลังงานไม่มีวันสูญหาย ไม่มีหายไปไหน แค่เปลี่ยนรูปเท่านั้นเอง แต่เราจะเปลี่ยนยังไงให้มันกลับลงไปในดิน ฝากทุกคนกดไลค์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็แชร์ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ